สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็จะมากินข้าวจ้าวันนี้มีปลาทูจ้า จ้ามื้อนี้ก็เจอกับเสมอจันทร์คือเก่าจ้ามื้อนี้ก็จะมากินข้าวกับปลาทู อร่อยอร่อยจ้าเพราะว่าเขาว่ากินปลาฉลาด แต่ก็เป็นแค่คำเว้าซื่อๆจ้าเพราะว่า <coughs> มันอยู่นำหลายๆเรื่องหลายๆอย่างจ้าที่ทำให้คนฉลาดได้ประสบการณ์ชีวิตการเรียนรู้ ทุกมิติจ้า ปลาก็เป็นส่วนหนึ่งจ้าในร้อยๆส่วนจ้า สิกินข้าวอร่อยๆจ้าเพื่อนๆ มีผักพร้อม ของหวานกับมีกล้วย อร่อยๆกันไปจ้าปลาทูจ้าน้ำพริก หมักและน้ำเลยนะ <coughs> กินข้าวแซ่บด้วยจ้าเพื่อนถึงไอ แบบว่าขันการกินเร็วกินหยังเกินไปมันสิไอจ้าเพื่อน ผักจ้าบ่มีข้อจำกัด จุ่มลงไปกับน้ำพริกเลยจ้า เมื่อคืนก็ได้เบิ่งหนัง ม่วนดีจ้า ข้าวก็ติดมือ ถ้ามันมีเปียกๆแหน่มันก็บ่ค่อยติด นี่ฮะก็เซาติดแล้ว มันจะเบิ่งหนังสนุกสนานกันไป ซื้อเม็ดบักถั่วเม็ดบักแตงมาเก็ดกินเบิ่งหนังไปนำจ้า ก็ถือว่าเป็นการรีแลกซ์พักผ่อนไปอีกแบบหนึ่งจ้าเพื่อน มีแฮง <coughs> คันว่ากินข้าวนี่ก็ต้องระวังเด้อจ้าเพราะว่า คันเฮากินเร็วเกินไปข้าวหลอดลมเด้อจ้าตายคาที่ <laughs> ปลาทูจ้า อันนี้ก็จะเป็นผักติ้วจ้าเพื่อน กินกับปลาทูนี่ จ้ำลงไปโลด บ่มีข้อจำกัด กินได้แค่อิ่ม ก็บอกไปนั่นแหละจ้า เพราะว่าชีวิตคนเฮาซุมื้อนี้ อารมณ์ชั่ววูบมันรุนแรงจ้ะ คือมีออกข่าวหยังนั่นแหละ เป็นเรื่องปกติ คันไผบ่พ้อก็บ่ฮู้จ้า บางคนเพิ่นก็โลกสวยก็ธรรมดา เพราะว่าพื้นฐานแต่ละคนบ่คือกัน แล้วกฎมาตรฐานมีอยู่จ้าเพื่อน บ่ว่าแต่สิเป็นคนประเทศใดก็ซ่าง คำว่าจับไฟนี่ก็ฮ้อนคือกันหมดจ้า <laughs> คนยูกันดา คนพวกเนเธอร์แลนด์ หรือว่าคนลาว หรือว่าชนเผ่าต่างๆ ก็จับฮ้อน ฮ้อนทุกคนจ้า นอกจากว่าเพิ่นใดเพิ่นสิเป็นโรคเกี่ยวกับเส้นประสาทบ่รับรู้ พอแต่อิ่มแล้วก็มีแฮง ได้ใช้ชีวิตกันไปจ้า สุขอยู่ไส สุขอยู่ที่พอใจ <laughs> อยู่ความพอใจ กินข้าวแซ่บๆ พอแต่ได้สิอิ่มมันก็มีแฮงคือจั่งเพื่อน ตอนหิวข้าวใหม่ๆ เนี่ยครับ หน้าก็จะซีดเซียว หน้าก็จะซีดเซียว เพราะว่าเมื่อย พอแต่กินไปแล้วก็มีแฮงคือกัน ชาร์จแบตเตอรี่ นี่จ้า จ้า จ้า ปลาทูเพื่อน กินไปแล้วครึ่งหนึ่ง จ้า นี่ผักใส่ลงไป กินให้ม่วน กินให้แซ่บ สุขอยู่ที่พอใจจ้า เพิ่นมีเฮือนใหญ่ มีเฮือนน้อยก็ คันว่ามีเฮือนอยู่ก็ถือว่าดีจ้า <laughs> คันทำใจได้ก็สิมีรอยยิ้ม <laughs> ทางข่าวคราวซุมื้อแล้วจ้ะเพื่อนๆ อารมณ์ชั่ววูบ คันว่าโตเสมอจันทร์คือกันจ้ะ จักแต่อารมณ์ชั่ววูบยามใดก็บ่ฮู้ เหมือนคนเพิ่นได้ฝึกธรรมะแล้วจ้า ได้ปฏิบัติธรรมะ พอจะเจอการทดสอบก็หลุดโลด จั่งว่าลืมสัญญาณ ลืมสัญญาเจ้าของ ที่ว่าได้ไปทำการฝึก ได้ไปทำการไหน คล้ายๆ ว่ามีตัวเบรกนะจ้า พอแต่มาเจอการทดสอบแหน่จักหน่อยก็ลืม บางทีก็มีคือกันเยอะแยะไปจ้า ตัวทดสอบมันคือความโกรธความหยังนี่แหละจ้า ขับรถขับหยังปาดหน้ากันแหน่ก็บ่อภัยให้กัน เรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้น ทำลายกันอยู่จ้า ให้กินแซ่บ กินกับน้ำปลาก็ได้ ก็เป็นแต่ละพื้นฐานของคนจ้า ว่าพื้นฐานของคน ต้นทุนชีวิตของคนบ่คือกัน การใช้ชีวิตต่างกัน การยับยั้งอารมณ์ แต่ว่าก็มีการฝึกได้ มีการเข้าใจได้จ้าเพื่อนๆ คือจั่งเฮาอะ ฮักลูกเฮา คนอื่นเขาก็ฮักลูกเขาคือกันจ้า แต่ว่าการยึดติดการแบบว่าอยากมีการแบบให้คนยอมรับมาจากก็ต้อง เหมือนการแสดงออกไปในเรื่องต่างๆ ลืมไปเพราะว่าเฮาไอ้ยึดติดเฮาคิดว่าเฮา สำคัญกว่าหมู่อิหยังประมาณนี้จ้าก็เลยลืมตัวไปว่า เฮาต้องดีเด่นกว่าเขาอิหยังประมาณนี้ เพราะว่าซุมื้อนี้ต้องมีทักษะชีวิต ในการใช้ชีวิตประจำวัน คันเฮามีทักษะชีวิตในการใช้ชีวิตประจำวัน ชีวิตของเฮาก็เป็นปกติจ้าเพื่อน รับปัญหาต่างๆเข้ามาได้ หมดอีหลีข้าว
เหนียวเก่าเหนียวใหม่ก็มี เหนียวใหม่หอมๆ นุ่มๆ นะครับ ข้าวเจ้าก็มี เกลือก็มีนะครับ เกลือ
จะมีรถมาขายของ รถน้ำปลาแน่ รถนั่นรถนี่จ้า สะดวกสบาย ให้ได้เตรียมเงินไว้ให้เขา คันเฮาอยากได้ของเขา ปลาทู อิ่มอร่อย อยากจะง่วงนอน <laughs> เรื่องต่างๆก็เกิดขึ้น เรื่องต่างๆก็เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันจ้ะเพื่อนๆ บ่ได้ดังใจเฮาบางที ก็เกิดความอารมณ์ มีอารมณ์เกิดขึ้น แต่ละชีวิตก็เป็นการพัฒนา พัฒนาตามวัยจ้ะ วัยเด็กน้อย วัยผู้ใหญ่ วัยคนเฒ่า ลักษณะการคิดก็สิมีการมุมมอง แต่ว่าเฮาก็ว่าคิดหลายก็ปวดหัว <laughs> บางคนก็ว่าคิดหลายก็เครียด เฮ็ดให้ยากก็ยากจ้ะ คือเขาว่าแก้ปัญหา อันนั้นแหละจ้ะ คือว่าปัญหามัน คนเนี่ยเป็นคนแบบว่าควบคุมอยู่ เรื่องต่างๆ เรื่องกฎหมาย เรื่องต่างๆ จ้ะเพื่อน เพราะว่าคนนี่แหละเป็นคนตั้งกฎหมายจ้ะ แล้วคนก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้กฎหมายได้จ้า <laughs> เพื่อนๆ อันนี้เป็นกฎธรรมชาติเด้อจ้า บางคนเพิ่นบ่เข้าใจจังซี้นะ ว่าเปลี่ยนแปลงบ่ได้ <laughs> เปลี่ยนแปลงได้จ้าเพื่อนๆ กฎเป็นกฎธรรมชาติ ก็คือจั่งวัดในพระพุทธศาสนาในอินเดียนะจ้าเพื่อน สมัยแต่ก่อนก็บ่ยังหลายศาสนาพุทธ ทุกมื้อนี้ก็เกือบหมด ได้มาฟื้นฟูเอาช่วงหลังจ้า เป็นกฎธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมลงดับไป ถ้าคนใดเพิ่นได้มาทำความเข้าใจ เพิ่นก็จะ อ๋อ เข้าใจแล้ว แต่ละคนก็มีความมักความชอบต่างๆ กันไป บางคนก็คิดว่าเขาสิมักแบบเจ้าของ เอาหญ้าให้ลิงกิน ลิงมันก็บ่อยากกิน มันอยากกินกล้วยแทน เอาเนื้อให้งัวกิน งัวมันก็บ่กิน เพราะมันอยากกินหญ้า ให้แบบว่าถืกอย่างจ้ะ <laughs> เขาว่าโคอสุภะ โคสุภราช ก็ให้คำนิยามกันไป จั่งเอากล้วยอันนี้จ้ะเพื่อนๆ มาให้เสือกิน ลาวก็บ่อยากกินเด้เสือนี่ ลาวอยากกินเนื้อ อยากกินเป็นพวกสัตว์ต่างๆ นานา เช่นพวกสัตว์ที่มีชีวิต แล้วเสือลาวได้แล่นไล่ล่า และแฮ่งแต่ประทับใจจ้ะ มันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ ทุกคนก็ต้องมาศึกษาการเรียนรู้จ้ะ ว่าชีวิตมันก็เป็นไปตามกฎธรรมชาติ เพราะแต่ละคนก็นานาจิตตัง แต่ก็สามารถมีข้อผูกพันกันได้ เช่น ต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อ กฎหมายว่าจั่งซี้ ให้เกิดความสงบสุขจ้า แต่บางคนเพิ่นว่าก็เพิ่นเฮ็ดบ่ให้เขาฮู้ เพิ่นก็บ่ผิด <laughs> ก็ว่ากันไปจ้ะ คือจั่งเขาว่า ห้ามนั่นห้ามนี่ เฮ็ดให้คนบ่ฮู้ ก็บ่ฮู้กับเพิ่นจั่งซี้น่ะ จ้า กินกล้วยจ้า อ๋อ เอาแบบไร้ขวง ถ้าได้มาเข้าใจมาฮู้ มามีตัวรู้มันก็จะเข้าใจ มีการแต่งตัวต่างกันไป แต่งแบบนั้นแต่งแบบนี้ บางคนแบบนี้ บางคนก็แต่งหน้าแบบนี้ <laughs> บางคนก็บ่ได้แต่ง บางคนก็ใส่เสื้อแบบนั้นแบบนี้ บางคนก็สูง บางคนก็ต่ำ บางคนก็พิการ บางคนก็ตาบอด มีมากมายจ้ะ คันผู้ใดบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั่นก็ต้องมีความคิดแบบคนที่เป็นแบบนั้นนะจ้ะ ต้องมีการพัฒนาของแต่ละบุคคลเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ มันพัฒนาเองมันโดยอัตโนมัติตัวจ้าเพื่อนๆ จั่งหายใจเข้านี่ คันว่าบ่หายใจออกมันก็อึดอัดจั่งซี้ มันก็ต้องหายใจออก เป็นระบบอัตโนมัติ ออโตเมติก <laughs> ก็ต้องทำความเข้าใจว่าโลกมนุษย์ประกอบไปด้วยมากมาย บางคนเพิ่นบ่เคยไปเห็นในประเทศอื่น เพิ่นก็งง จั่งบางคนบอกมันมีอยู่ติแบบนี้ มันมีนั่นติไอ้ภูเขาน้ำแข็ง มันมีอยู่ติน้ำพุ มันมีอยู่ติสิ่งแวดล้อมแบบนี้ มันมีอยู่ติดินโคลนที่ผุขึ้นมาเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันมีอยู่ติบ่อน้ำร้อนจ้ะ มันต้องเข้าใจจ้ะ โลกใบนี้ประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆ มากมาย รวมมิตร บางคนเพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นก็สิบ่เข้าใจ บางคนเพิ่นก็ว่าต้องไปเฮ็ดแบบเพิ่น เพิ่นมักแบบนี้ ต้องไปเฮ็ดแบบนี้ ก็เกิดเป็นปัญหาขึ้นไป ก็แก้ไขไปตามทุกสถานการณ์จ้ะเพื่อนๆ ว่าชีวิตก็ต้องมีทำความเข้าใจจ้ะ ว่าเป็นแบบใดแบบนี้ คล้ายๆ ว่าคนได้ยศได้ตำแหน่งมา ได้สายสะพาย ได้เหรียญ ได้แบบนี้ เพิ่นก็บ่ใส่นอนตัวจ้ะเพื่อนๆ เอา คันเจ้าได้มา เจ้าคือจั่งบ่ใส่นอน เพิ่นว่า โอ๊ย มันเจ็บ มันปวด มันทับถืกไอ้เหรียญ ข้อยเฮ็ด ข้อยสิไปใส่นอนเฮ็ดหยัง เจ้าว่าเป็นบ้าติ ว่าจั่งซี้ <laughs> ก็ต้องศึกษากันตัวจ้ะเพื่อน ศึกษาแบบว่าให้เข้าใจจ้า มันก็มีประโยชน์ เพื่อหล่อหลอม เพื่อได้ปัจจัยสี่ เพื่อได้เงินมาใช้การทำงานในทุกๆ อย่าง แต่ก็ต้องเข้าใจแบบเพื่อเฮาเข้าใจแล้วเฮาก็สิมีรอยยิ้ม เฮาก็สิย่างไปก็สิคิดไปก็สิคิดอยากยิ้มอยากหัวไปได้จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นแบบไอ้โลกมันเป็นแบบนี้เองจ้า บางคนกำลังรุ่งๆ แน่ก็กลายเป็นริ่ง อุบัติเหตุมากมาย รวมทั้งเสมอจันทร์ด้วยจ้า คันประมาทก็เป็นจั่งซั้นล่ะจ้าเพื่อน ความมักความชอบกิเลสตัณหาราคะ ใครหรือจะหยุดได้ แต่ว่าต้องเข้าใจ ผสมผสานบริหารเป็น ก็มีรอยยิ้มไว้จ้า บางคนก็ไปเอาไอ้คล้ายๆ ว่าไปแย่งของเขา แย่งสามีหรือแย่งแฟน แย่งผัว แย่งอิหยังจั่งซี้จ้า ก็มีการแก้แค้นกัน ทำร้ายกัน สาดน้ำกรดหรือว่าจ้างกันไปฆ่าไปตี <laughs> มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะจ้ะ ก็อยู่ ก็อยู่จั่งซั้นจ้ะ ก็มีรอยยิ้มไว้ เด็กน้อยเขาก็เล่นของเขา ตีกัน แต่ว่าคนใหญ่ผิดกันเอง <laughs> เด็กน้อยมื้ออื่นเขาก็มาเล่นนำกันคือเก่าจ้ะ เป็นนานาสาระ เป็นการแบบว่าต้องเข้าใจจ้า บางคนบ่ได้ศึกษาก็เกิดการรอยยิ้มในชีวิตประจำวันก็น้อยลง ก็มีปัญหา บางคนก็มีหมอลำซิ่ง หรือว่ารถแห่ ขบวนต่างๆ เพิ่นก็เต้นเด้าเอาจนว่ากลิ้งตามถนนไปก็มีจ้ะ เพิ่นม่วนหลาย เพิ่นว่าจั่งซี้ บางคนเพิ่นก็ดื่มด่ำกันจนแบบว่าจั่งซั้นล่ะจ้ะ เป็นอัตโนมัติจ้ะ มักบ่คือกันจ้ะเพื่อน ผสมผสานกันไป ต่างๆ นานา มีการภาวนา มีการกินน้ำพิเศษ มีการผับ มีการเข้าผับเข้าบาร์ มีการแสดงแบบนั้นแบบนี้ มีการท่องเที่ยว มีอุบัติเหตุ มีสารพัดในโลกเฮาจ้าเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ข้อยก็อิ่ม ข้อยก็มีแฮง แล้วก็อยากสินอน <laughs> ก็เบิ่งหนังเมื่อคืนจ้า ก็เดิกแหน่จักหน่อยหนึ่ง มันเป็นจ้ามหัศจรรย์เด้อจ้าเพื่อนๆ คันเข้าใจ เพราะว่าเรื่องราวจั่งซี้จ้า บ่มีข้อสำเร็จรูป บ่มีข้อตายตัวจ้า เป็นเช่นนั้นเองจ้า เหมือนเพื่อนๆ เบิ่งข่าวนั่นแหละจ้า มีทุกรูปแบบ บ่ว่าแต่จะเป็นแบบตัวเฮาเองนำจั่งซี้ล่ะจ้า มันเป็นเช่นนั้นเอง <laughs> กินก็กินแซ่บกินอิ่มจั่งซี้ บางคนอยู่ดีๆ ก็เป็นโรคเป็นภัย มะลงมะเร็งจั่งซี้ครับ เกิดเรื่องราว เจอกันในคลิปหน้าเด้อจ้าเพื่อนๆ ม่วนๆ มีแต่ม่วนกับม่วน มหัศจรรย์แห่งโลกใบนี้จ้า มีเรื่องต่างๆ มากมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง แบบนั้นแบบนี้ก็ศึกษากันไป เรียนรู้กันไปจ้า <laughs> เพื่อนๆ คันไผพ้อก็ถือว่าคนนั้นก็ได้เจอจ้า เป็นเช่นนั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง ม่วนๆ มีแต่ม่วนกับม่วนจ้า ฝึกให้ม่วน ข้างหน้าสิเจออิหยังก็ต้องเจอจ้า เป็นเช่นนั้นสบายดี <laughs>